กินแกง
กินข้าวเหรอ
ใช่
กินข้าวกับอะไรมั่งวันนี้
แกงคั่ว
แกงคั่วสับปะรดใส่อะไรบ้างใส่หอยใช่ไหม
หอย แล้วก็หมู
อันนี้ฝีมือย่าทำเนาะ อันนี้ก็ย่าทำแกงหน่อไม้
ใช่
แกงลาว แกงลาวหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มทองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
แล้วก็
แล้วก็มีกุนเชียงทอด
แหนม
แล้วก็ อันนี้ก็
แหนมรัตยา
แหนม
รัตยา
มาตั้งกล้องกินกันเลยจ้า ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มากินข้าวแลงกันนำ <laughs> กันนะจ๊ะนะ มากินข้าวแลงกับน้องเกียรติกับนกเด้อจ้า มามามา
หอม
หอมอะไร
หอมแหนมแล้วก็หอมนี่หอมทุกอย่างเลย
หืม แกงคั่วใส่หอยเนาะ หอยแห้ง
ไม่กินเลยอ่ะนะ
หอยแห้ง
กินแล้ว
แกงสับปะรด แกงคั่ว อือหือ อร่อยเนาะ
ลูกโดดนะคะ
อร่อยกว่านั่นนะเนาะ
ลูกโดด
อร่อย เพราะนั้นแม่ใส่มะพร้าวกะทิ
อืมมัน
มันเลยไม่อร่อย
ไม่เข้มข้นเนาะ
อันนี้มะพร้าว มะพร้าวลูก แกงหน่อไม้ก็อร่อยเนาะ
หมดแล้วนั่นแหละแค่เนี้ย
หมดแล้วเหรอ
อืม
อร่อยทุกอย่าง
อืม
ที่กิน
<laughs> ก็มันอร่อยจริงๆอ่ะ
ไปเร็วก็รอก
น้องเกดสอนวิธีทำสลามหน่อยสิ <laughs> เผื่อมีใครอยากทำตาม <laughs> สลามอะไร มีแต่กลิ่นแป้งเย็นอะสลามอะไรไม่รู้อะ
สลามใส่แป้ง
มันแต่ว่ามัน มันก็ มันก็เหนียวเหนียวแหละ เหมือนที่เขาขายแหละ แต่มันจะ มีกลิ่นแป้งเย็นเยอะ เนอะ
ใช่เราต้องดับกลิ่นมันด้วย
ใช่
อืม ที่มันร้อน
บักหลากก่อน
หอมหน่อย
ทำหน่อย ถ้าคนไงกลางคืนน้องไม่เป็นไรเนาะ ทุกวันเลยนะ
เหมือนมันเคยอ่ะ
เนาะ ตีหนึ่งตีสองนอนเนี้ย
ต้องตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่
อือหือ อะไรมาแล้วลูก <laughs> หมามันจะเมา
อืมสับปะรดบางชิ้นก็เปรี้ยวนะ
แหนมมันเหรอแม่
สับปะรดอ่ะ
อ๋อ แหนมนิตยาเผ็ดอะไรเผ็ดลูกโดดเหรอ
ใช่
คิดอันไหน พริกสดเหรอ
กินอันนี้ใช่
เผ็ดเหรอไม่เชื่อ
ลอง
เจ๊ชอบหลอก ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลย
ค่ะ
<laughs>
ภาษาหน่อย เป็นหยังนี่มาแอบกันเบิดเลย
อืม
แกพูดภาษาลาวให้ฟังหน่อย พูดพูดอีสานให้ฟังหน่อย
บางชิ้นก็เปรี้ยว
นี่เด้อทุกคนแหนมละติยาเด้อแหนมนิตยา
อืมเปรี้ยวสับปะรดอ่ะบางอัน
แซ่บ พริกลูกโดดเด้อ
ไอ้
กุนเชียง มันเป็นยังขี้เด้อ
คุณคุณคุณ <laughs> เอาพูดอีก
ฮะ พูดว่าอะไร ฟ้าแลบ
อืม
แหนมมัน
ฟ้าแลบคนอีสานเขาจะเรียกว่า
ฟ้าห้อง
ฟ้าเหลี่ยม
อ๋อ
<laughs> ฟ้าเหลี่ยม ฟ้าเหลี่ยมก็คือฟ้าแลบ
ฟ้าร้องอ่ะ
ฟ้าร้องก็คือฟ้าห้อง
ลงมาก่อนให้กิน
ฟ้าแห้ง
ฟ้าห้อง
อ้าว
ไม่ให้กินลงมาก่อน
ลงมาเร็วกลับที่
อืมลงมาก่อนบอก
ที่ ลงมานี่มานี่ ยืนซะสูงเลย ลงมา ดึงหางมันอึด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  มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่
ฝนตกตกงี้ต้องไปหาเก็บเม็ดปาล์มนะ
อืม
เอามาทำอะไร
เอ้าไปหารับจ้างเก็บเม็ดปาล์มนะที่เขาเก็บกันอ่ะ
โอ้ ให้ว่าเอามา ทำอะไร
เขาจ้างเปล่า
เขาจ้างวันละสามร้อย
โอ้โห
แต่มันมี มึงจะไปทำที่ไหน
อืม มีมึงหิวมัน วันนี้ไม่ได้ไปดูข้าวเย็นยายหมวยเลย
อืม
ไม่มีไปดูแล้ว
สับปะรดบางอันเปรี้ยวนะบางชิ้นอะ เนาะ
เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวเนาะกินดูบางชิ้นเนี่ย เพราะมันเจออ่อนๆอยู่หัวนี่ไง
อืม หอมน้ำกะทิ
น้ำกะทิ
น้ำน้ำน้ำ
น้ำ ให้พูดภาษาฝรั่งให้ฟังหน่อย
ฝรั่ง
อืม
ภาษาเขมร
เขมร อยากพูดเป็นทุกภาษาอยากฟังทุกภาษาได้นะ
อิ่ม
อิ่มแล้วแม่
อืม
ไม่อิ่มแล้วยังอ่ะ
เยอะแล้วนะ
อ๋อที่เรากินพริก
แม่เคี้ยวพริกขนาดนี้ กระเพาะพังอ่ะ
อ่ะ
แม่กินมันส้มตำนั้นแม่ไม่เอาเลย
ถ้าอันนี้ไม่เอาอ่ะ
ท้อง
อันนี้ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาละ วันนี้ กระเพาะรับไม่ค่อยได้แล้ว
กินเผ็ดไม่ค่อยได้แล้ว
อืม ไม่ได้กินยาตายด้วย
อดกินส้มตำโชว์เลย
ยา ยังไม่ได้ไปเอายา หลายอาทิตย์แล้วเนี่ย
อดกินของแซ่บเลยค่ะ
จะไปหายายังไม่กล้าไปหาเลย
แม่กินเผ็ดไม่ค่อยได้ใช่ไหม
กินไม่ค่อยได้แล้วแต่กินยาต้มอยู่ กินยาต้มรอไปก่อนจนฝ่าโควิดจะซา
ถ้าโควิดซาก็ไปเอายา
อืมต้องไปเอาเด็ก
ถ้าไม่เอาแม่ก็ไม่หาย
มันไม่หายแล้วแหละแต่มันจะกำเริบมันต้องไปเริ่มยาใหม่
มันจะบวมใช่ไหม
อืม
ตอนนั้นแม่บวมมากเลยเหมือนคนท้องเลย
สวยไหม
เหมือนแม่อ้วนขึ้นอ่ะ แม่บวมนะแม่ชั่งน้ำหนักแม่น้ำหนักเท่าไหร่
มันจะขึ้นมาทีละสองสามโล ค่าไตมันขึ้น
<laughs> ไม่
ไข่ขาวรั่วเขาเรียกว่า
หมายถึงว่าเวลาแม่บวมอ่ะน้ำหนักแม่เพิ่มไหม
ไข่ขาวมันรั่วไปงั้นแหละ
ค่ะ
มันจะบวม
ไม่อยากให้แม่เป็นเลยอ่ะ
แม่ไม่อยากเป็นหรอก
แม่กินอะไรอ่ะแม่ถึงเป็น
ตอนเด็กๆแม่ชอบกินแต่มาม่าแล้วก็กินแต่ของเค็มๆ
อ่ะ เค็มไม่ชอบเค็มชอบเปรี้ยว
แม่กินมาม่าทุกวันอ่ะตอนที่เกสแม่ ตั้งแต่แม่ ยังไม่ทันเรียน จนแม่เรียนป สี่ ป ห้า
ตอนเด็กเลย
กินมาม่าทุกวันเลยอืม ยายกับตาเขาไม่ให้กินหรอกแต่คือตอนเด็กๆคือแม่ชอบอ่ะไม่รู้แหละแต่เป็นเด็กมันชอบกินอ่ะ
ห้ามไม่ได้
อืมคือมันไม่กินข้าวไงแม่ไม่กินข้าวไงตอนเด็กๆอ่ะคือกินแต่มาม่าแทนข้าวอ่ะ
แม่กินมาม่าเลย
จนคนที่เขามาขายของที่ป่ายางที่แม่อยู่อ่ะเขาบอกว่า อย่ากินเยอะมาม่าอย่าให้ลูกกินเยอะ มันจะเหลืองก็จริงๆของเขา
อืม
แม่
ไม่เหลืองด้วย แม่ไม่เหลืองแต่แม่เป็นไตเลย
ตอนมันเป็นตอนที่เกตอายุสองขวบฝ่าแล้ว โรคเวรโรคกรรม สร้างเวรสร้างกรรมไม่เยอะมั้งไม่ต้องมาเป็น เห็นไหมหรอ ข้าวแม่หมดข้าวเก็บไม่หมด
อ่ะ เอาไหม
อาจารย์พี่น้องจ๋าคลิปนี้น้องก็ฝากไว้แค่นี้ก็นะจ๊ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นกกับน้องเกดแน่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า
อืมแม่สวยด้วยนะ
ทุกทุกคนก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพไปข้างนอกก็อย่าลืมสวมแมสกันด้วยนะคะพี่น้อง
นก
ทุกคน <laughs> ขนาดแม่ยังสวมแมสเลยเห็นบ่เนี่ย
เออ เห็นไหม
เกดทำอะไรแมว <laughs>